วันนี้จะพาทัวร์ ชมสวนหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านซึ่งไม่มีพื้นดินเลย ก็ปลูกต้นไม้ไว้ในกระถาง ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า มีทุกอย่าง ทั้งต้นไม้ไทย อันนี้มะละกอ เพาะเอาไว้ปลูกปีหน้าปีนี้ไม่ทันแล้ว อันนี้ก็คือดอก จำปีแขกซึ่งตอนกิ่งมา อันนี้ต้นปาล์ม10 ปีละโตแค่นี้สูงเท่านี้ <laughs> อันนี้คือต้นลีลาวดีดอกพึ่งวาย นี่ก็จำปีแขก นี่คือส้มก็ไม่รู้ส้มอะไรเหมือนกันปลูกมา3-4 ปีแล้วยังไม่เคยเห็นผลเลย นี่ก็เป็นดอกมะลิซ้อน นี่เป็นกุหลาบกุหลาบเลื้อย ค่ะ ออกดอกให้ทั้งปี มีทุกอย่าง ต้นขนุนก็มี ต้น ดอกยี่เข่ง ต้นมะขาม ต้นกระถิน กระถินต้นนี้จะ เพาะเอาไว้ทำเป็น เขาเรียกบอนไซ มะเขือ ลีลาวดี นี่คือชมพู่น้ำดอกไม้ ซึ่งเพาะพันธุ์จากเมล็ด นี่ปีนี้เป็นปีที่2หรือย่างเข้าปีที่3ละ ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะได้กินลูกแล้วจะได้กินไหม แต่ว่ารอดมาได้2 ปีแล้ว นี่คือต้นมะกรูด ซึ่งปลูกใน กระถาง ขยะใบใหญ่ๆ นี่เป็นไม้ประดับ นี่ก็เป็นไม้ประดับ นี่คือซากุริน ยาวกระเหลนเป็นและไม่มีเวลาที่จะได้มา ดูแลใส่ใจมัวแต่ไปทำขนม แล้วนี่ก็คือ ใบกะเพราแดงกับกะเพราขาว นะคะ นี่ก็เป็นไม้ประดับของฝรั่ง นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นมะกรูด มะกรูดตอนนี้ก็ ใบกำลังงามมาก ก็คงจะต้องรีบตัด เร็วๆนี้ก่อนที่ อากาศจะเย็นลงมากกว่านี้ แล้วมันก็ จะเหี่ยวตาย อันนี้คือต้นข่า นี่ก็คือมะกรูด มีมะกรูด ทั้งหมด 6 ต้น กำลังใบงาม นี่ก็เป็น กุหลาบ เลื้อย ดอกไม้ นี่คือ โป๊ยเซียน ซึ่งควรจะเป็นไม้ดอกแต่มันกลายพันธุ์เป็นไม้ใบแล้ว เพราะว่าได้เห็นแต่ใบมัน มันกลับชาติไปอยู่ดูไบแล้ว ตอนนี้แล้วนี่ก็คือ ใบโหระพา ซาคูลีน อันนี้เป็นพวกกระบองเพชรนี่ปลูกไว้นานแล้วหลายปี ซาคูลีน นี่ก็กระบอง ดอกโป๊ยเซียน ซึ่ง ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นดอกเดอหายไปหมด นี่ซากุลีน นี่ต้น เขาเรียกออมเงิน ออมเงินออมชมพู หลายชื่อ มันมี